สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ อาหารเช้าวันนี้คั่วไข่ใส่สลัดนะคั่วไข่น้ำเนาะ โรยถั่วนิดนึง อันนี้ของคุณสามี ปูอัดนิดนึงนะคะ ได้โปรตีนจากไข่กับสลัด ใส่ถั่ว ไม่ปรุงรสกินกับกาแฟพี่น้อง พูดถึงรสชาติเพราะว่า ถั่วเขามีเกลือเนาะ โอเคแล้วนะ กลายเป็นอะไรที่แบบ สุขภาพแบบง่ายๆจริงๆแล้วง่ายสุดเลย <laughs> ได้สลัดเป็นผัก ไข่สองลูก คั่วไข่ใส่น้ำอย่างเดียว โรยถั่วก็มัน สดชื่นยามเช้าค่ะ